ผู้ที่มอบปลอกแขนกัปตันทีมให้พี่ซิโก้คนแรกตอนนั้นคือ
คนแรก
น่าจะเป็นโค้ชนะครับโค้ชโค้ชชัดชัยนะครับโค้ชชัดชัยแล้วก็คุณวิรัชชาญพนิช พี่หอยธวัชชัยสัจกุลเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงของดีมทีม
ค่ะลืมทีม
นะครับเพราะว่าพี่โก้เล่นคาบเกี่ยวระหว่างพี่ตุ๊กเป็นกัปตันทีมตอนซีเกม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพี่ดำนาทีทองสุขแก้ว นะครับนะรุ่นพี่แต่พี่ตุ๊กเล่นแป๊บเดียวปีเดียวก็
ก็รีไทร์
ก็เลิกแล้วก็เลิกแล้วก็
อืม
แล้วก็มีพี่ดำนาทีต่อมาแล้วหลังจากพี่ดำเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นพี่โก้แล้ว
ครับผม
นะครับ
ก็มีมีเอามาให้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับประสบเอ่อกัปตันทีมชาติไทยในยุคต่างๆนะครับนอกเหนือจากพี่ซิโก้เองก็มีพี่ตุ๊กปิยพงศ์นะครับ
ครับ อ่ามีพี่ตุ๊ก
พี่นาทีทองสุขแก้ว
นาทีทองสุขแก้ว
แล้วต่อจากพี่โก้นี่เป็นพี่แบนป่ะครับ
ก็พี่แบนนะพี่ตะวันศรีปาน
อืม ครับผม
พี่ตุ๊กนะคะ
แล้วก็มีนิเวศนะนิเวศศิริวงศ์แล้วก็มีล่าสุดนี้จะเป็นเจ้าใหม่
อนุพงษ์วงศา
มนุพงศ์ค่ะ
พานุพงศ์แล้วก็เดี๋ยวเอเชียนคัพก็จะมี ปรับเปลี่ยนอีก
ครับ
นะครับ
ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
ยังบอกไม่ได้
<laughs> โอเคนะครับ
ครับตามยุคตามสมัยนะครับ
ครับผมพี่ดำ
นี่
ครับผม
นาทีทองสุขแก้วที่คนนี้ผมก็ตามหาเขานะครับพี่
อ่าตอนนี้พี่
<laughs> พี่นาทีอยู่ไหนแล้วครับ
พี่นาทีรีบส่งไลน์มาบอกพี่โก้เลยอย่าให้เบอร์นะอย่าให้เบอร์นะพูดเล่นนะคะ
เป็น อยู่ อยู่อารัญอยู่อรัญญประเทศนะครับอยู่อารัญ
ใช่ไหมครับเป็นเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหมครับ
เป็นตำรวจนะเป็นระดับนายพันละนะครับเป็นสารวัตรละ
ครับผม โอ้ผมพยายามจะพาเขามาออกรายการ <laughs> ยังไม่รับโทรศัพท์นะ
อ่า
รอเขาเข้าเมืองก่อนแล้วกันนะ
พูดน้อยพูดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยโชว์โชว์หน้าโชว์ตาในสื่อเท่าไหร่แต่ก็ยัง
ครับผม อ๋อ
อยู่ในสนามอยู่ในนะเวียนอยู่ในในวงการ
ครับอันนี้พี่เป็ดเนาะ
พี่เป็ดนะนี่นี่เวสศิริวงศ์
นิเวศศิริวงศ์ นี่อีกหนึ่งคนแล้วครับ
นะนี่ก็
ตามหาอยู่นะครับ
นัดกันหลายหลายครั้งแล้วนะครับพี่นิเวศครับ
อ๋อไม่ได้ตามเนี่ยนัดกันนัดกันเนี่ย
พัทยาตอนนี้อยู่พัทยา
นัดกันมาออกนี่แหละฮะ
แล้วก็มา
ไอ้เจ้าใหม่
แล้วก็
นี่ไงชวนใหม่มาเลย
เจ้าใหม่ อ่า
ใหม่บอกรีบส่งไลน์มาบอกก่อนเถอะ
<laughs>
บ้ารายการเราน่ารักถามถามใครมาออกก็ประทับใจ
ครับผม อ่
ใช่
อย่างเงี้ย
ามีแต่
ใช่มา
เรากัด
คนชอบ
อยู่แล้ว
กันเอง
มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
เรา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 จิกกัดกันเองค่ะพิธีกรเราไม่เคยทำร้าย
อ่า
<laughs>
ทำร้ายแขกรับเชิญนะฮะ
แขกรับเชิญใช่ไหม
ครับผม
อ่ะแล้วทีนี้อย่างที่บอกว่าเรื่องของหน้าที่ของกัปตันทีมกลับมาตรงนี้นิดนึง
ครับ
อย่างที่บอกสมมติเวลาเกมมันเดือดขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ย
อืมอืม
ครับ
เพื่อนโมโห
เหมือนเมื่อวานอ่ะ
ดูเกมจะร้อนแรงอ่ะอย่างเมื่อวานในแดงเดือดอะไรอย่างเงี้ยสมมติเอ่อหน้าที่ของกัปตันทีมจริงๆ
อ่า อ่า
ยังไง
แล้วเนี่ย
คือต้องต้องคอยห้ามนะจริงๆแล้วต้องควบคุมควบคุมเกม
ค่ะ
คือคือเราต้องรู้ว่าฟุตบอลเนี่ยนะครับการได้รับชัยชนะคือการยิงเข้าประตูนะไม่ใช่เป็นการปะทะกันคืออาจจะมีบ้างว่า
ค่ะ
กัปตันทีมที่เก๋าๆหรือนักนักเตะที่เก๋าๆอาจจะมีโชว์ศักยภาพของตัวเองบ้างโชว์ power ของตัวเองบ้างแต่ก็ไม่หนีกฎ
โชว์พาวนิดนึง
เพราะถ้าถ้าหนีกฎก็คือโดนใบเหลืองโดนใบแดงอะไรมันก็ไม่เหมาะสมสิ่งเหล่านี้เราต้องเรียนรู้นะครับอย่างเช่นการที่จะไปพูดคุยกับกรรมการถาม
อืม
ข้อคิดเห็นหรือว่ามันถูก
ค่ะ
หรือมันผิดหรือตัดสินไปแล้ว
เอ๊ะ ลูกนี้ควรจะฟาวล์นะอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่กัปตันทีมต้องสามารถที่จะสื่อสารได้ สามารถบอกได้ว่าเพราะอะไรยังไงนะแล้วพอได้รับคำตอบเราก็ต้องพยายามคลี่
พอนะใจเย็นอืม
คลี่คลาย
อืม
คลี่คลายเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยคนต้องการดูเกมมากกว่านะคือถ้ามันหยุดบ่อยปะทะกันบ่อยมันไม่มันหรอกมันไม่สนุกนะครับซึ่งซึ่งเราเราเราน่าจะ
อืม
น่าจะประมาณนี้นะครับ
อืมนะคะอ่ะทีนี้หลายๆคนอาจจะอยากรู้หลังจากที่รู้เรื่องของหน้าที่ของกัปตันทีมไปละกัปตันทีมชาติไทยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงแต่ละ
ครับ ครับ
ครับ
ท่านเนี่ยบุคลิกมีความ
อ่า
มีความแตกต่างกันยังไงฮะ
แตกต่างมีความเหมือนกันยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากพี่ตุ๊กก่อนเลย
อ่าพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กคือเป็นเป็นกัปตันทีมซึ่งคนยอมรับว่าฝีไม้ลายมือ
เก่ง
นะครับเป็นเขาเรียกว่าดาวค้างฟ้านะครับอันนี้กัปตันทีมเนี่ยได้มา
อืม
ชื่อเสียงผลงานล้วนๆทุกคนยอมรับอยู่แล้วนะ
อ่า
ลูกควาย
ครับแต่ทีนี้เนี่ย ในในในยุคก่อนนั้นคือทุกคนยอมรับแล้วแต่พอพี่ตุ๊กเล่นแค่ปีเดียว พี่โก้ก็ทันแค่ปีเดียวจะปีเดียวเองนะครับหลังจากนั้นก็มาพี่ดำนาทีทองสุแก้วนะพี่ดำนาทีก็คือปราการเหล็ก
ท่านอ่า ค่ะ
นะครับทุกคนยอมรับใน
อืม
เหนียว
ฝีมือ นะครับแต่พี่ดำเนี่ยจะเป็นคนที่พูดน้อย นะครับนอกสนาม ในสนามไม่น้อย
อ๋
<laughs> เอาเหรอ
<laughs> นะพี่ดำไม่น้อย
อ
แหมข้อมูล
นะครับสั่งการนะแบบสมัยพ่อคุณราม
ตะโกนไหมครับ อ๋
มากันเต็ม
อ่า
ออันนี้ผมเคยได้ยินอยู่
ใช่ไหมพ่อคุณรามแต่จริงใจแต่จริงใจแบบว่าคือเสียงดังฟังชัด
เฮ้ย เฮ้ย
นะทุกคน
อืม พูดน้อยนอกสนามนะแต่ใน่สนามนี่สั่งการเออ
ยำเกรง อายำเกรงยำเกรงนะครับก็คืออันนี้ก็คือฝีมือล้วนๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็
มาพี่ตะวัน
พี่แบนตะวันเนี่ยก็เป็นสุภาพบุรุษนักเตะคือทุกคน
อืม
ตำรวจลูกหนัง
ยอมรับว่าพี่แบนเทคนิคดีแล้วก็ชั้นเชิงดีแล้วก็ทุกน้องๆทุกคนก็ยอมรับทั้งในสนามนอกสนามแล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆกับน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจาก การพูดจาพูดคุยแล้วเรื่องส่วนตัวพี่แบนเขาจะชอบให้ไอเดียให้แนวความคิดกับน้องๆเป็นที่รักของน้องๆ
เป็นเป็นพี่เหมือนกับพี่แท้ๆของธีรเทพวิโนไทย
นี
ใช่ใช่ใช่พวกเจ้าซอพวกเจ้าโก้ดัสกรพวกหลายๆคนเจ้าสารรังสรรค์พวกนี้ก็คือจะคอยบอกนะซึ่งอายุก็ห่างกันเยอะ
<laughs> ส่นิทกันมาก คอยบอกคอยนุ่น
นะครับแต่ยังทำตัวแบบคิกขู่ยังอยู่
แหม
<laughs>
ซะอย่างนั้น
<laughs> นะครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ารักมากผมเห็นภาพแต่ละคนแหมพี่ซิโก้พี่ตะวัน
อ่า ใช่ใช่ คือคือ
น่ารักจริงๆ
ก็ไม่ห่าง
พี่กับน้องก็เหมือนกับ
<laughs> ทำตัวเหมือนไม่ห่างกัน
ก็
เหมือนเหมือนเพิ่งไปที่ไหนนะนครสวรรค์มาหรือว่าพี่พี่แบนมารับพี่โก้ไป
สอนอะไรน้องได้ก็สอนนี้
ต่างจังหวัด
อ่าไม่ไม่ก็คือพวกเราเจอกันตลอดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปนั่งดื่มกาแฟกัน
อืม
ไป
ไปเที่ยวไปอะไรอย่างงี้แบบไปเที่ยวอาจจะต่างจังหวัดออก
เที่ยว
outing อะไรอย่างเงี้ยนะ
น่ารักน่ารัก
เที่ยวอาจจะน้อยแล้วนะครับน้องๆอาจจะไปกันแต่ไม่ได้ชวนพี่เท่าไหร่
อ้าวเหรอ
นะครับ
โถ
ไม่ค่อยได้ชวน
โถพี่รุ่นพี่น้อยใจแต่พอแต่ว่าป่ารายการนะคะ
ไม่ค่อยได้
นะ
ไม่
ชวนพี่
ก็ไม่
ค่อยได้ชวนพี่เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
ก็ไม่ต้องชวนนะเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยว่าง
ไม่ว่าง
<laughs>
<laughs> เอ้ามาต่อกันที่นิเวศศิริวงศ์บ้างนะคะ
เจ้าเป็ดนะเจ้าเป็ดก็แบ็กจอมบู
อืม
นะครับเล่นหนัก ถึงลูกถึงคน มาร์กดีนะครับแต่การสั่งเกมไม่ไม่ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ก็คืออาศัยว่าอยู่แผงหลังนะครับแต่แต่ในสนามก็ไม่ค่อยพูดนอกสนามก็ไม่ค่อยพูด
อืม
นะครับอ่าแต่แต่แต่เป็นเหมือนกับเป็นผู้นำในแผงหลัง
ยิงไกลอย่างเดียว อืมแกชอบ
ค่ะ
นะครับ
ถกเสื้อครับพี่
อ่าแล้วก็สู้ นะครับแล้วเวลา ลงไปในสนามเนี่ยเป็ดจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้เห็น นะครับเป็นผู้นำทำให้เห็นสู้
อืมแสดงให้เห็น
อ่าไม่ว่าจะเป็นดึงเสื้อขึ้นว่าสู้แน่นอนหรือไม่รู้เหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้หรือว่า
ท่าเขาอะ
หอบหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เอาเหนื่อยแล้วพี่
เออหรือว่าหมดจะหมดแรงแล้วนะอะไรประมาณนี้เริ่มบอกแล้วเริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับ
เอา <laughs> ว่าว่าไม่ไหวแล้วนะ
นะ
ลงมาช่วยกันหน่อยนะ
อ่าใช่แต่
เออ
เออ
แต่แต่แต่ก็ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ค่ะ มาที่คนสุดท้ายใหม่ค่ะภานุพงศ์วงศา
หมายพานุวงศ์องศา
ใหม่เองก็เป็นน้องใหม่นะครับก็ก็เพิ่งได้รับหน้าที่มอบหมายอาจจะเป็นคนที่มีวินัยในการฝึกซ้อม นะครับมีวินัยในการแข่งขันนะครับโค้ชต่างชาติเองนะครับก็เป็นคนแต่งตั้งนะครับแล้วก็น้องๆก็เริ่มยอมรับมากขึ้นในสโมสร แล้วก็ มีความสำเร็จในสโมสรด้วยกับทีมชาติก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นหน้าใหม่
อืมค่ะ
สำหรับกัปตันทีมของเรานะครับ
อ่ะครบถ้วนทุกคนและที่เป็นกัปตันทีมชาติไทยที่เรายกมาพูดกัน
ครับ
ครับ
ในวันนี้เดี๋ยวช่วงนี้ก่อนพักเนี่ยย้ำ
<coughs>
เอส เอ็ม เอส กันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
ได้เลยครับผมครับ ขออนุญาต
อ่า
นี่
พี่ซิโก้นะครับ
นี่นี่
นี
ใครอ่ยากได้เสื้อทีมชาติไทยนะคะพร้อมลายเซ็นพี่ซิโก้นะคะก็
นะครับ
ครับ
ตอบเข้ามาให้ถูกคำถามก็คือว่า
คำถามไปดูภาพคำถามกันครับ ชุดแข่งและปลอกแขนในภาพเป็นของกัปตันทีมคนใด เอ โรธามาทิอุส หรือว่า บี เจอร์เกนคริสปันใช้ฝีมือนิดนึงคุณผู้ชม
อ่า
นะครับ เสื้อทีมชาติเยอรมัน ชุดนี้แล้วก็ปลอกแขนเป็นของกัปตันคนใด
นะคะส่งมาที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ ตอบถูกอย่างเดียวไม่พอต้องส่งมามากที่สุดด้วยนะคะลุ้นรับเสื้อทีมชาติไทยพร้อมลายเซ็นพี่ซิโก้ไปเลย
สี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์
นี่
นะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเนี่ยเรามาดูกัปตันทีมแบบต่างชาติกันบ้างดีกว่านะที่มีชื่อเสียง
ท่านี้เลย
เน่เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ